พี่น้องเช้านี้มีแสงแดด เราก็จะ ไปเปิดบ้านผักหรือ Gewächshaus เด้อจ้ะ มื้อวานหรือมื้อวานก่อนฝนตก ทั้งวันจ้ะบ่มีแสงแดด แล้วก็ บ่สบายนำค่ะ มื้อนี้ก็เริ่มมีแสงแดดเพราะว่าอากาศเดี๋ยวก็มีฝน เดี๋ยวก็ร้อน ปรับเปลี่ยนอากาศ บ่ทันก็เลย เป็นไข้หวัด เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อน รองเท้า ลุยอั่น สวนค่ะ ดูดิอากาศมื้อนี้ แสงแดดดีมากๆ ดอกอ่าคุณนายตื่นสาย เพิ่นก็จะบานในช่วงที่มีแสงแดดมานะคะ อันนี้ก็ปลูกในนี่ ตะกร้าตะแกรงตอนนี้เขาก็แตก ยอดแตกพุ่มมาสวยมากๆมีสีเหลืองกับ สีออกชมพูแดงๆ เดี๋ยวถ้ามีแดดเขาก็จะบานเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดบ้านผัก เดี๋ยวสิพาเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดเห็ดตายเบี้ยแต่ว่าอากาศฝนมันตกดีเพิ่นก็เลยขึ้นนี่เดี๋ยวให้ดู เห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็ ขึ้นตรงพู้นอีกค่ะ ขึ้นในสนามหญ้า เพราะว่าหยังปีนี้ฝนตกดีอาจจะตก ดี ทั่วประเทศค่ะประเทศไทยก็ฝนตกดีปีนี้ตกดีจนบางเขตก็น้ำท่วม อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ที่ข้อยอั่น เอาเมล็ดมาหว่านนะคะแล้วก็เอาเบี้ยเขามาชำ เขาจะบานในช่วงนี้แหละค่ะก็จะมีสีส้มสีออกขาวๆประมาณนี้ขึ้นมาค่ะ เนี่ย นี่ก็กำลังบาน อันเนี้ยดอกอันนี้เริ่มจะ โรยราหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดเขานะคะเมล็ดเขาที่แห้งเหี่ยวไปแล้วนี่ เนี่ยเราสามารถเก็บเอาไปโรยได้อีกนะคะนี่ อันนั้นก็เป็นกระป๋องน้ำที่ว่าเราเอารองน้ำฝนนะคะ ก็ได้ประมาณนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อเอาไว้รดน้ำฝนนะรดน้ำโอ๊ยเว้าผิดรดน้ำผักนั่นเองค่ะนี่ เขาก็จะไหลลงมาจากหลังคาผัก เนี่ย Gewächshaus มันก็เป็นมะเขือเทศมะเขือเทศกับผักที่ ต้นเขาสูงแบบว่าลอดออกมาจากหน้าต่าง ไปเราไปเปิดบ้านผักกันเลย หลังจากเม้ามอยนาน ผักสลัดก็เหลือปะหลอมปะแหลมประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นสลัดม่วงๆ เวลากินเขาก็เอาแค่ข้างใน เอาเอาที่ อ่อนๆนะคะไปกิน กินกับส้มตำก็อร่อยอยู่นะคะ นั่นก็สลัดพุ่มเหลือแค่นี้ค่ะ แล้วก็มีปลูกใหม่ปลูกใหม่ก็กำลังฟื้นตัว โคลาบิ นี่ผักสลัดนี่ก็ขึ้นใหม่ ขึ้นมาใหม่ๆอ่อนๆนี่ พริกก็กำลังเริ่มแดงนี่อันนี้บอกว่าจะบอกว่าพริกไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดเลยแต่ลูกเขาสวย เอาไว้อั่นผัดกะเพราหมูให้คุณสามี เดี๋ยวเราจะค่อยๆหันกล้องนะคะ เดี๋ยวหันเลี้ยวจะตาลาย ไปเลย เปิดบ้านผักกันเรา เป็นประตูเลื่อนนะคะ ช่วงนี้โคลาบีก็จะมีหนอนนะคะ มีหนอนเพราะว่าอย่างอ่าพวกผีเสื้อค่ะ เขาจะมาวางไข่นะคะ หนอนเขาก็จะเจาะใบโคลาบีนะคะ ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่เห็นใบสอยๆเนี่ย เพราะว่าเราอ่ะ ที่เห็นโคลาบินะคะ ใบสอยๆเนี่ยค่ะ เราอ่ะเด็ดใบเขานะ เด็ดหนอนออกนะคะ เขาจะมีตัวหนอนนะคะ เกาะอยู่ใบ เดี๋ยวเห็นแล้วตัวหนึ่ง จะให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยค่ะหนอน เนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะ ผีเสื้ออยู่เยอรมันก็จะมีผีเสื้อไอตัวขาวๆอ่ะเหลืองๆค่ะ บินมาเยอะค่ะ ชมีกระลิง เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นเต็มเลยเนี่ยค่ะ เห็นบอนี่ นี่ก็แมน ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เขาก็จะกินใบโคลาบิจนหมดเลย ใบจนสอยหมด แล้วทีนี้เราก็ใช้วิธีการโดยใช้ผงกาแฟนะคะ อ่า ผสมน้ำแล้วก็รดค่ะ บ่รู้ว่าเขาจะสิ้นชีวาหรือเปล่า เราก็บ่รู้เนาะ แต่เขาก็ลองผิดลองถูกเอาเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นโตใหญ่มากๆเลย ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะ แต่ว่าเราก็อยู่จนชินค่ะ อันนี้ผักสลัดที่ลงนะคะ ก็กำลังฟื้นตัว อันนี้เป็นผักสลัดแก้ว อันนั้นก็เป็นกระถางเครือแตงโม บ่รู้ว่าเขาจะลามไปกินผักอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าใบโคลาบีนี่เริ่มบ่เหลือแล้วค่ะ อัน อันนี้ยังบ่ทันได้มาฝั่งนี้ แต่ว่าผีเสื้อเขาก็มาเรื่อยๆอะค่ะ มาตอนเช้าๆ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เราตัดไปตั้งแต่ลงคลิปไปนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ตอนนี้เขากำลังแตก แตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ เด็ดไปกินหนึ่งรอบสองรอบ ถ้าเด็ดนี่ก็รอบที่สามแล้ว ต้นกะเพราก็แตกยอดขึ้นมาสวยมาก ให้ดูกะเพรานะคะ นี่กะเพราที่ว่าเราเด็ดไปทำผัดกะเพราเบิ่งเด้ บ่ได้อันนี้เด้อค่ะ แห้งเด็ดแห้งแตกยอดดีแท้ค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ เขาแตกยอดพุ่นน่ะ ขึ้นมาสูง เนี่ยปกติเราต้องเด็ดอีกแล้วนะ แต่ว่าเรายังบ่มีเมนูที่จะทำนะคะ ก็เลยบ่ได้เด็ด อันนี้ใบอันต้นนี้ยังคุ้นตรูนะ ตูหรือแมงลักเนี่ยแหละ เดี๋ยวเบิ่งก็ขึ้นมา อันนี้มันโดนอันพวกผักเนี่ยมันหงำก็เลยต้นก็เลยแตกบ่ได้งามปานใด เด็ดเวลาทำอาหารหยังก็มาเด็ดค่ะ เด็ดเขาออกเพื่อจะได้แตกยอด หน้าหนาวมาแล้วก็จะขุดใส่กระถางค่ะ อันนี้ปาปริก้าลูกนี้ก็แดงๆ มันบ่ค่อยสวยปานใดแล้วปาปริก้าลูกค่อนข้างเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันออกมาใหม่เนี่ยลูกมันก็จะกลมสวยกว่าเก่าอยู่ดอกค่ะ ผักอันตั้งโอขึ้นดีให้ ขึ้นต้นสูงสวยนี่ผักตั้งโอของเราคุณยอด อ่อนโอยช่วยเลย